ต่อกันที่ราศีเมษเลยไหมครับ
รอฟังอยู่
ครับผมเพราะว่าราศีเมษเนี่ยหลายคนแบบอยากรู้นะฮะเป็นราศีเดียวกับประเทศไทย
อ่า
นะฮะ
ยังไงอ่ะ
ดวงเมืองดวงโลกเนี่ย
อ๋อ
ครับผมคือราศีเมษ
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
คือชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่า ดวงก็จะคล้ายกับดวงเมืองไทยด้วยใช่ไหมฮะพอปี67เนี่ยเราจะสังเกตว่าดวงประเทศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
อือหือ
นะครับเปลี่ยนนายกอีกรอบ นะฮะหรือว่าเรื่องของน้ำท่วม
อ่า
นะครับภัยพิบัติต่างๆมันมีผลกระทบเยอะมากแล้วก็เหมือนช่วงตุลาที่ผ่านมานะเราก็จะสังเกตว่าทำไมดวงของคนเกิดราศีเมษเนี่ยในทุกๆปีเนี่ยมีปัญหาแบบนี้จริงไหมแล้วปีหน้า
อือหือ
ปี68จะเป็นไหมนะครับเดี๋ยว
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงของปี6 67ที่ผ่านมาเนี่ยราหูของราศีเมษนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ย
อืม
อยู่ในเรือนวินาศ
อือหือ
นะครับคือพอราหูอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมันจะมีความชุลมุนเหมือนกันนะครับมันมีข้อดีด้วยแหละนะครับการที่ราหูตกเรือนวินาศเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนว่าไปเด่นในเรื่องของงานออนไลน์นะครับ
อ่าฮะ อือหือ
ไปเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการได้โอกาสใหม่ๆแต่เพียงแต่ว่ามันไปไม่ถึงจุดสำเร็จ
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่ามันเหมือนว่าได้มาแต่ว่าไปต่อไม่สุดคราวนี้ในช่วงปี68เนี่ยตำแหน่งเจ้าเรือนลาภะนะครับเรื่องโชคลาภโคจรเข้าเรือนลาภะเลยนะครับส่งผลทำให้เมษเนี่ยมีโชคใหญ่เกิดขึ้น
อือหือ
เพราะฉะนั้นในปี68 keyword นี้เลยนะฮะของราศีเมษคือโชคใหญ่สุดปัง
อ่าฮะ
ครับ
โชคใหญ่สุดปัง
ครับผม
มันจะนำพามาสู่เรื่องของเงินด้วยเปล่า
นำมา ฮะของเรื่องเงินนะครับเรื่องของงานเรื่องของโชคล้วนๆเลยเด่นๆ
อ่าฮะ ก็คือปังหมดเลยเหรอ
ครับ ก็คือปังเรื่องโชคแบบเด่นๆไปเลย
อ๋อ
ครับก็คือเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรไม่สุดเนี่ยมันจะมาสุดปี68นะครับมันจะเป็นปีทองของเขาเพียงแต่แค่ว่านะฮะดวงของเขาเนี่ยคือดาวพระพฤหัสเนี่ยจะย้ายเข้าไปในตำแหน่งของ
อืม
ดาวพุธเรือนของเจ้าเรือนดาวพุธมิถุนเนี่ยครับ
อือหือ
จะต้องพยายามเจรจามากขึ้นจะต้องเข้าสังคมนะครับเพื่อหาโอกาสใหม่ๆการเดินทางจะทำให้มีโชคการเข้าสังคมจะทำให้มีโชคครับ
อ่าฮะ
อันนี้ของราศีเมษ
อ่าฮะเรื่องของความรักล่ะครับ
ครับ ความรักเป็นตำแหน่งดาวศุกร์ครับจริงๆในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ราศีเมษควรจะได้เจอโอกาสในเรื่องของความรักมาบ้างนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าหากว่ายังไม่เจอนะครับหรือว่ายังโสดนะครับคราวนี้ดวงในช่วงปี68เนี่ยมีโอกาสจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแบบที่บอกว่าพอราศีเมษในช่วงปีหน้าจะต้องพูดเยอะๆเจรจาเยอะๆนะครับมันเป็นการเปิดทางให้ตัวเขาเองเนี่ยได้เข้าสังคม
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ได้เจอคนใหม่ๆซึ่งแนวโน้มค่อนข้างโอเคนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักื
อืม อ ม
นะครับแต่ว่าในจุดของดวงเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าดาวพฤหัสไม่ได้ช่วยส่งกำลังเหมือนทุกปีเพราะว่า
อืม
เมษเนี่ยได้ตั้งแต่ปี66 67นะครับตัวเลขเขาดีมาตลอด
อือฮึ
พอปี68เนี่ยดาวพฤหัสไม่ได้ช่วยแต่ว่าราหูเข้ามาช่วยสิ่งที่คาดหวังบางทีมันไม่เป็นไปตามที่คิดแต่ว่าสิ่งที่ฟุกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนอะไรแบบนี้ครับ
อ่าฮะ โอเคแล้วถ้าให้มองภาพรวมปี68ของราศีเมษเป็นไงบ้างครับ
ถ้าราศีเมษก็ยังอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสเด่นในเรื่องของการเจรจาครับในเรื่องของการเข้าสังคมแล้วก็จะมีโชคลาภนะครับส่วนเรื่องการเงินเขาเป็นการต่อยอดอยู่แล้วไม่ได้ติดปัญหาอะไร
อือฮึ อืม
ดาวบาปเคราะห์โคจรเข้าเรือนวินาศด้วยก็เรื่องของปัญหาต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นผลกระทบเท่าไหร่นะครับผม
อือฮึ